คะน้านะคะ พัฒสอนธนาเศรษฐหิรัญค่ะ เริ่มต้นจากตอนเด็กๆเนี่ยชอบค้าขาย แล้วก็ตั้งแต่ตอนสมัยยังเรียนอยู่อะค่ะ เราก็อยากที่จะมีรายได้เพิ่มเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีปัญหาจากการที่รับค้ำประกันให้กับคนที่เราไว้ใจ แล้วทำให้ทางที่บ้านต้องมาใช้หนี้แทนคนอื่นนะคะ ทีนี้พอเรารู้ว่าที่บ้านมีปัญหา เราก็เลยอยากที่จะหาอะไรทำเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำให้เหมือนกับ ในใจลึกๆเนี่ยอยากจะช่วยเขาอะค่ะทำให้เขารู้สึกว่าลูกเนี่ยยังช่วย ยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เริ่มขายตั้งแต่ประถมเนี่ยคือเราสังเกตเห็นมีคนหาบของมาขาย คือเป็นคนต่างจังหวัดอะค่ะ เป็นคนจังหวัดมหาสารคาม เป็นคนต่างจังหวัด แล้วเราก็เห็นว่ามันมีการค้าขาย เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราขายของก็คงจะดีนะ ก็เลยไปรับขนมที่เขามีร้านค้าส่งอะค่ะ ไอ้ขนมคองแคงถุงละ5บาท 2บาท 3บาทเนี่ย แล้วเราก็ติดกระเป๋าไปด้วย แล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนว่าเราซื้อมาเกิน แล้วเพื่อนอยากกิน เราก็จะถามว่าซื้อไหม เขาก็จะมาซื้อกับเรา เราก็เริ่มมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้ทำบ่อยอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยังคิดอะไรไม่ได้ แต่รู้สึกว่าเราทำนิดๆหน่อยๆเราได้กำไร เริ่มต้นเล็กๆเนี่ยจากการเก็บกระป๋องกับกระดาษที่คนอื่นไม่ใช้แล้วอะค่ะ ที่โรงเรียนหรือว่าตามจุดที่เขาทิ้งขยะ เราก็มัดแล้วก็เอาไปขาย มันก็มีพวกกระป๋องโค้กแคนบ้าง อย่างตัวริบบิ้นค่ะที่เอามาผูกแล้วก็เอาไปเสนอขาย เราทำอันเดียว ตอนนั้นยังเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่ง เราลองทำหนึ่งอัน แล้วเราก็เอาไปเสนอตามร้านขายผลไม้ ร้านขายกระเช้าอะค่ะว่าเขาอยากได้หรือเปล่า พอเขาอยากได้เขาก็มีออเดอร์มา โดยที่เราทำไปแค่อันเดียวเลยนะคะ เขาก็มีออเดอร์มาเป็นหมื่นๆเลย เราทำให้คุณแม่ กลับมาจากที่ทำงาน แล้วก็เรากลับมาจากเรียน แล้วเราก็มานั่งทำที่บ้านเลย โดยที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเตร่ๆที่ไหนต่อค่ะ คือรีบกลับมานั่งพับริบบิ้นส่งเลย ตอนระหว่างทำริบบิ้นนี่รับปริ้นงานด้วย ก็คือที่มหาลัยเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยว่าง แล้วพอเพื่อนไม่ว่างอะค่ะ เราก็ไปเสนอตัวว่า เราปริ้นฝากเราปริ้นไหม หรือว่าหน้าปกใครยังไม่ทำฝากเราทำให้ไหม แล้วเพื่อนก็ จะมาสั่งเราค่ะ แล้วเราก็จะมีค่าขนมจากตรงนั้นด้วย เพื่อนหลายคนในห้องเราก็รับทำ รับเข้าเล่ม รับทำอะไรเลยเป็นจริงเป็นจัง เรารับทำได้โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านเลยค่ะ คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ คือหน้าร้านที่ดีที่สุด ประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนนะคะคือเหมือนเป็นเงินเดือนของคนอีกหนึ่งคนขึ้นมาเลยอะค่ะที่เราส่งตามร้านขายเหล้าขายไวน์ขาย กระเช้าผลไม้แล้วก็ร้านขายเครื่องเขียนที่เขารับห่อของขวัญนะคะเพราะว่าจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นเนี่ยมันเป็นของที่อาจจะไม่ใช่ของจำเป็นแต่ว่ามันก็ยังเป็นของที่เพิ่มมูลค่าแล้วก็ได้ใช้เพราะว่าคนเราก็ต้องมีวันเกิดมีการให้กระเช้ากัน แบบนี้ค่ะคือเขาได้ใช้แล้วก็ไปเสนอแล้วก็ได้ขาย ค่ะ เริ่มทำงานละแล้วก็ขายเริ่มเห็นสบู่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าถ้าเราขายอะไรบางอย่างแล้วมันน่าจะได้เงินมากขึ้นนะตอนนั้นไปเดินสวนลุมไนท์บาซ่าค่ะได้กลิ่นสบู่หอมมากเราก็เลยเดินตามกลิ่นนั้นไปแล้วก็เห็นคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีค่ะรุมซื้อสบู่ก้อนนี้อยู่เราก็เลยไปสะกิดถามพี่เจ้าของร้านว่าพี่คะสบู่หอมมากเลยพี่ขายส่งไหมคะเขาก็บอกอ๋อขายค่ะเราก็เลยบอกแล้วถ้าหนูซื้อแล้วทำเป็นยี่ห้อหนูค่ะให้ขายให้ไหมคะเขาก็บอกได้เลยเราก็เลยเริ่มต้นจากเงินไม่กี่พันบาทนะคะ ประมาณ 5,000 บาทในการเริ่มลงทุนสบู่แล้วทีนี้เราก็เอามาใส่ถุงผูกโบสวยงามแล้วเราก็ติดไปในกระเป๋า เวลาไปที่โรงเรียนไปที่มหาลัยเพราะว่าเรียนปริญญาโทต่อใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่ทำงานคนก็จะถามว่าอุ้ยหอมอะไรหอมอะไรแล้วก็หยิบขึ้นมาว่าอ๋อเนี่ยสบู่ซื้อไหมพอดีว่าตอนนั้นเนี่ยอยากที่จะเอาไปโพสต์ขายที่ eBay อะค่ะอยากจะขายส่งเมืองนอกเพราะว่ามันหอมคิดว่าคนต่างประเทศต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าเราสังเกตว่าคนเนี่ยเหมือนเดินทางมาเพื่อซื้อสบู่นี้กลับไปเลย แต่ว่ายังไม่ทันได้ขายที่ต่างประเทศนะคะก็ขายในคนไทยละแล้วพอเริ่มขายไปสักพักนึงเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้การขายของเนี่ยขายได้กำไรดีเนาะเพราะว่าขายวันเดียวได้วันละพันวันละ 1,000 บาทโดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านแค่ติดสบู่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็หิ้วกับเราไปทุกที่อะค่ะ แล้วเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าขายของนี่มันดีจริงๆนะ เรารู้สึกเพลิดเพลินด้วยแล้วได้พบเจอได้คุยกับคนด้วยอะค่ะ แล้ว คนก็เลยถามว่า นอกจากสบู่แล้วมีครีมไหม เราก็เลยบอกว่าอ๋อมี ก็เลยได้เป็นจุดเริ่มต้นในการขายครีม คนทำครีมเยอะ แต่ว่าคนจบมาด้านนี้น้อย ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนาก็เลยไปเรียนด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมาโดยตรงเลย เพื่อที่เราจะได้รู้และเป็นผู้เชี่ยวชาญ เหมือนเป็นผู้นำในตลาดเครื่องสำอาง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ เจ้าของ แต่เราเป็นเหมือนนักวิจัยเอง ที่เราคลุกแล้วก็ทุ่มเทอยู่กับผลิตภัณฑ์อย่างเต็มที่อะค่ะ คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบงานออกแบบ เพราะว่ากล่องทุกอันนะคะออกแบบเอง ใช้แค่กล้องโทรศัพท์มือถือ อันเดียวถ่ายรูป แล้วก็ใช้แค่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเก่าๆเครื่องนึง ในการ retouch ในการสร้างสรรค์ในการ แล้วก็ใช้แค่โปรแกรม Illustrator ค่ะทำกล่องทำ mock up ขึ้นมา แล้วเราก็รู้สึกมีความสุข ที่เราได้เลือกสิ่งดีๆให้กับลูกค้า เลือกสารสกัดดีๆ แล้วก็ได้ออกแบบกล่องสวยๆ เราอยากเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยภูมิใจค่ะว่าเนี่ย คือเด็กไทยอะทำเอง แล้วเรามีความสุขเพราะว่าเราทำเองใช้เอง แล้วเราได้คุยกับลูกค้าตัวต่อตัวได้ใกล้ชิดว่ามันดียังไง แล้วเรารู้สึกหลงใหลในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุขและเขาสวยขึ้นมันเสริมสร้างความมั่นใจ เป็นประตูด่านแรกที่เป็นการเสริมสร้างบุคลิกที่ดี แล้วพอเราเริ่มทำแล้วเราสนุกแล้วเราคุยกับคน เราก็เลยรู้สึกอยากจะทำต่อไปอะค่ะ กำลังใจเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยอยากเป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจด้วยว่าเราเป็นผู้หญิงเราสามารถทำได้นะ โดยที่เราอะไม่ต้องมีเงินมาก วัสดุเราก็มีไม่ได้เยอะอะค่ะ แต่ว่าเราพยายามแค่กล้องโทรศัพท์มือถืออันเดียว ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก ในวันที่เราอยากที่จะกระจายโดยการขยายเอาของเข้า distributor ค่ะ โดยการใช้ 7-Eleven เนี่ย เราเริ่มต้นจากการลงที่ 7 Catalog ก่อน พอเราเริ่มต้นจากการลงที่ 7 Catalog ยอดขายดี เราก็เลยได้ขยับมาวางที่ Catalog on Shelf ก็คืออยู่ใน shelf ของ 7-Eleven นะคะ มี Dermadict แล้วก็มีตัวของวิตามินน่า ตอนนี้มีอยู่2แบรนด์ที่ทำขายที่ 7-Eleven นะคะ ชิ้นแรกเริ่มต้นเอาเข้าไปเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยใช้เงินประมาณถ้าเฉพาะค่าสินค้า รวมทุกอย่างแล้วก็ประมาณ 5 ล้านนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเคยขายของเองเนี่ย ขายของเองโดยที่ไม่ได้พึ่ง distributor ค่ะ ตอนนั้นยอดขายที่ใช้ตัวแทนจำหน่ายกระจายเนี่ย เคยขายได้ประมาณ 2 ล้านต่อเดือน ตอนที่ไม่ได้ใช้เซเว่นพึ่งนะคะ ตอนนี้เซเว่นมีทั้งหมด 7,500 สาขา กระจายทุกที่ต่อตัว ก็เงินก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ความต้อนรับจากลูกค้าและความพึงพอใจจากการใช้ผลิตภัณฑ์เยอะของก็เลยกลายเป็นสินค้าขายดีขึ้นมาเราก็มีความสุขที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องใช้คนเยอะ เพราะว่ามุมมองคนอื่นๆอาจจะต้องมองว่าโอ้ต้องเป็นคนต้องใช้คนเยอะต้องมีหลายแผนกหลายฝ่ายจริงๆถ้าเราตั้งใจทำมันจริงๆอะค่ะทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเราทำอย่างไม่หยุดเราทำอย่างไม่ท้อแล้วถ้าเขาให้แก้ไขเราก็แค่กลับมาแก้กล่อง1ใบอะค่ะตัวแรกที่ทำเนี่ยต้องใช้เวลาแก้ถึง6ครั้ง กว่าจะผ่าน เพราะว่าเนื่องจากขนาดสีคำห้ามใช้ หลายๆอย่างอะค่ะเขามีข้อจำกัดเยอะซึ่งเราก็ไม่เคยการขายกับ distributor ใหญ่เราไม่เคยมาก่อนเราก็ไม่ย่อท้อค่ะการแก้6ครั้งก็ไปอีกครั้งที่1ให้แก้ก็ไปอีกครั้งที่2ให้แก้ก็ไปอีก มีคนถามว่าท้อไหมคือท้อบ้างแต่ว่าความรู้สึกในใจเราดีใจมากเลยที่เราได้ทำอะค่ะจะมีคนกี่คนที่จะได้มีโอกาสแก้ เพื่อที่จะวางขายจริง รอบใหญ่ทั่วประเทศ ทุกครั้งก็ยิ้มรับแล้วก็ไม่ท้อค่ะโทรไปไม่ติดโทรไปไม่เจอ เวลาที่เราจะต้องไป present สินค้าค่ะก็ไม่เป็นไรก็โทรอีกโทรจนกว่าจะติด <laughs> ก็สู้เอาอะค่ะก็ได้ค่ะ ทุกครั้งที่ท้อค่ะเราก็จะ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็บอกว่า ดีจังเลยอย่างน้อยที่เราก็ยังมีโอกาสได้ทำ เพราะว่าถ้าเราไม่มีโอกาสแล้วนั่นคือเราไม่ได้หายใจแล้วอะค่ะ เราจะหยุดทำไม่ได้เพราะเรายังหายใจอยู่หัวใจยังไม่หยุดเต้นเลยแล้วเราจะหยุดทำงานได้ยังไง เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อนะคะ การเติบโตของเราอะค่ะเราเป็นเหมือนเด็กอ่อนเราไม่สามารถเดินได้อย่างแข็งแกร่งได้ถ้าเรายังไม่มีคนไม่มีผู้ใหญ่คอยแนะนำหรือคอยจูงการสร้างธุรกิจก็เหมือนกันค่ะ เราอ่อนน้อมเราขอคำแนะนำจากเขา เราขอช่วยงานเขาเราไม่ต้องคาดหวังเขาว่าเราจะได้เงินตอนนั้น การที่ ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้โอกาสเรานั่นคือเราได้ประสบการณ์เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ชีวิตอะค่ะเหมือนปั่นจักรยาน ถ้าเราหยุดปั่นอะเราก็จะล้ม แล้วการที่เราปั่นต่อไปอะค่ะวันนี้เรายังมองไม่เห็นเป้าหมายหรอกค่ะแต่ว่าเราปั่นไปเรื่อยๆอะมันจะใกล้เส้นชัยมากขึ้น แล้วถ้าเราไม่หยุดปั่นเราไปเรื่อยๆอย่าออกนอกทาง ปั่นไปเรื่อยๆจนถึงเป้าหมายยังไงก็ถึงจะช้าหรือเร็วก็ถึง ค่ะ ภาครัฐเนี่ยเขามีการให้คำแนะนำ ในธุรกิจที่อยากที่จะส่งออก AEC ในการต้อนรับอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วย เพราะว่าเราเพิ่งถือว่าเราเริ่มต้นใหม่ๆอะค่ะ เราก็อยากได้คำแนะนำที่ดี ซึ่งภาครัฐทำตรงนี้ออกมา เรารู้สึกอุ่นใจมาก เหมือนมีคนมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆอะค่ะ มันรู้สึกดี <laughs> มันรู้สึกดีกว่าการที่เราทำออกขึ้นมาแล้วก็ไม่มีที่ปรึกษาค่ะ ซึ่งภาครัฐเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันไปได้ด้วยดียิ่งขึ้นนะคะ ธุรกิจเนี่ย เป็นเหมือนการเพาะเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ เราค่อยๆดูแลเขา ดูสภาพแวดล้อมว่าตอนนี้แดดแรงไหม ดูว่าตอนนี้มีพายุหรือเปล่า อันไหนถ้ามันเวลาที่มันเหมาะสม เราก็เอาไปโดนแดดบ้าง หลบเข้ามาบ้าง ดังนั้นเนี่ย ธุรกิจเนี่ยเราต้องค่อยๆประคบประหงม แล้วก็ดูค่อยๆดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูแลเขาเป็นอย่างดีเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง แล้วเราก็อย่าย่อท้อการดูแล เมื่อไหร่ที่เราปล่อยปละเนี่ย ปล่อยปละละเลยปุ๊บ มันก็จะไม่อยู่ในสายตาแล้วอะค่ะ มันจะทำให้เราพลาดหลายๆอย่าง ถ้าเราจะสู้จนเราประสบความสำเร็จนี่คือเราไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อยเลย แล้วก็ดูแลจนถึงที่สุด อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้ สิ่งไหนเล็กๆน้อยๆเนี่ย เอามาทำก็เป็นเงินได้ เราให้เราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอะค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาคิดว่าต้องใหญ่ไว้ก่อน ต้องมาเต็มก่อน ต้องมาเยอะก่อน จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับกิ่งไม้อะค่ะ ที่เราเวลาก่อกองไฟอะค่ะ ถ้าเราใช้กิ่งใหญ่ก่อยังไงก็ไม่ติด เพราะว่าเราอะทุนน้อยไฟน้อย แต่ถ้าเราใช้กิ่งเล็กๆก่อ กองไฟมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่อย่างนั้นโดยไม่มอด นะคะ